โรงเรียนบ้านหนองม่วง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด ตำบลห้วยแคน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา บริหารงานโดย นายประจักษ์ ปาปะเก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองม่วง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เก้า คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน ระดับชั้นอนุบาล สิบ คน ระดับชั้นประถมศึกษา ห้าสิบเอ็ด คน การเตรียมความพร้อม มาตรการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนได้มีการจัดค่าเป้าหมายในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ และยังจัดตารางเรียนเสริม เพื่อเตรียมความพร้อมของผู้เรียนในการเข้าทดสอบในระดับชาติ การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้และสอดแทรกเข้าไปในกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักรู้ถึงการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง พอประมาณ การจัดสรรสวัสดิการด้านการศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดประชุมผู้ปกครองเพื่อชี้แจงแนวทางในการดำเนินงานในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้มีการจัดสรรค่าอุปกรณ์การเรียนให้แก่นักเรียนเพื่อใช้ในการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนได้มีการพัฒนาช่องทางการเรียนรู้ออนไลน์ Anywhere Anytime โดยผู้เรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โรงเรียนได้มีการสอนฝึกทักษะด้วยการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปได้ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning โรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับผู้เรียน และมุ่งให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สุขาดีมีความสุข โรงเรียนได้มีการทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ และสร้างบรรยากาศให้น่าใช้งาน และพอเพียงต่อจำนวนนักเรียน การรักษาสิ่งแวดล้อม และมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชนในการปรับปรุงภูมิทัศน์ และได้มีการจัดเวรรับผิดชอบเขตพื้นที่ทำความสะอาด ให้โรงเรียน น่าดู น่าอยู่ มีบรรยากาศร่มรื่น และเกิดความปลอดภัยแก่ผู้เรียน